เป็นอีกตัวนะครับสำหรับตัว iPad Air 5 นะตัวนี้เป็นชิป M1 เรียบร้อยแล้ว ปัญหาก็คือ ลูกค้าแจ้งมาว่าชาร์จไม่เข้าเลย ระบบตัวชุดเมนบอร์ดมันช็อต แต่ที่เราพบเจอก็จะมีปัญหาในส่วนของชุดไฟเลี้ยงแนนกับชุดไฟหลักที่ช็อตไปเดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูในวงจรว่าเสียในส่วนไหน จะเป็นจุดนี้นะครับที่เราเจอมันก็จะวิ่งมาทั้งทางเลยนะ จริงที่มีปัญหาหลักๆก็ จะเป็นตัวนี้เนี่ย สี่ชุดนี้ เพราะว่ามันต่อร่วมกันตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาช็อตทั้งหมดเลย นี่มาดูใกล้ๆเพราะของเดิมก่อนหน้านี้มันจะช็อตเลย ดูจากตัวมิเตอร์ก็ได้นี่ เห็นไหมมีค่าแล้ว เนี่ย 0.4 เห็นไหมครับอันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำการ test กันนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับ iPad เปิดไม่ติดก็เป็นอันจบเรียบร้อยสำหรับชุดระบบไฟมีปัญหานะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ อุปกรณ์เทียบแล้วก็โดนน้ำโดนความชื้นตกกระแทกหลีกเลี่ยงพวกนี้ก็ใช้ได้ยาวแล้วครับ ฝากไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
และยังไงขอฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับ ตามแผนที่ Google Map นี่เลย